สวัสดีครับผม มาพบกับผู้บ่าวฟังลำ คือเก่าครับ วันนี้ลืมไปให้กำลังใจอีหลาเด้อ อยู่สระแก้วครับ สระแก้วครับวันนี้ ให้กำลังใจอยู่หลายๆเด้อครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เมื่อกี้ไพ่ไปจะเบิ่งไลฟ์สดแล้วครับแต่หักบ่ แต่งหน้าแต่งตาเอง จดมาไล่เอง เก่งล่ะใหญ่แล้วเป็นสาวแล้ว เนี่ยคือการพัฒนาของลูกสาวครับ ความน่ารักของอีหลาเนาะก็ เข้าไปเบิ่งวังไร่วังบายนี่ก็โอ้ครับตาฮักแฮง พอมีมีแฮงใจเฮ็ดงานครับนี่ก็เลิกงานก็มา มาคุยว่าจากันเว้าตามภาษาหัวใจเดียวกันครับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮา ก็บ่มีหยังหลายก็แบบมาจมมันมาจมหรอกครับคือว่ามาระบายความในใจซะ เอาไว้ก็เออจัดอัดใจคือว่าอยากระบายความรักนะความรักตอน มีให้กับลูกสาวเนาะ ก็ช่วงนี้ก็งานหลายก็ปกติอะ ผมก็สิไปครับแถวไอ้โนนโนนสูงนี่ผมก็ไปมาแล้ว สระแก้วเนี่ยไปมาแล้ว รอบหนึ่ง ปราจีนเนี่ยโอ้ย คันมื้อวานกับปราจีนก็มันใกล้กันแต่ว่า แล่นงานหลายเที่ยว สามสี่เที่ยวจั่งซี้มันก็ แล้วว่าก็ค่ำแล้วครับก็บ่ได้มีเวลาไป แล้วก็ต้องเข้างานตีสี่บัดนี้ ตีสามตีสี่ก็ อันตรายเนาะครับ การขนส่งเนาะคือว่าปลอดภัยดีกว่าดีกว่าก็คือว่า คอยให้กำลังใจอีหล่าทาง ใกล้ๆเราเนาะคือว่าทางพระประแดงเอยกิบซ่าเอย กิบซ่ารังสิตนี่พระประแดงไปแน่นอนครับ ก็ อยากก็พ้อโอ้บ่พ้อแหละเนาะเดือนหนึ่งอะโดนเติบ โดนเติบอยู่ ช่วงวัดบางปิงไอ้บ่แม่นบางปิงวัดไอ้ สมุทรสาครน่ะ ก็บ่ได้ไปติดงานครับก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปส่งเพิ่นกลับอีสาน ก็ว่ารอบนี้ว่าสิไปส่งเพิ่นแหละกลับอีสาน แต่ยังต้องลางานไปได้แต่เราระยองก็บ่ได้ไปครับนัดหมู่ไปอยู่อยู่ลานวันครับ น่าสิเป็นมื้อ ระยองเนาะ บ่แน่ใจ หรือสระบุรีก่อนต้องไปเบิ่งคิวงานอีกทีครับผมสิหลงๆลืมๆงานหลายครับใช้สมองตัวเลข นับของนับหยังหลายโพด ก็ได้ไปเบิ่งโพสต์อีหล่าแล้วว่า มีอีหล่าเล่นซะแหน่บางทีก็ จำได้แหน่จำบ่บ่ได้แหน่ ก็เพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดดูเนาะก็ไปเว้าไปจากับเพิ่นนำไลฟ์นำก็ น่ารักก็น่ารักน่ารักคือเก่า ไอ้ไผน้อสิเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านฮักไอ้เต้าหนวดนี่แหม ผมสิไปเข้าร่วมนำแหม ตาฮักแรง มื้อนั้นเพิ่นไลฟ์สด มีไผเว้าไปผมก็จำจำไว้เด้อครับที่พิมพ์ไปว่า บ้านฮักเต้าหนวดอะที่เมื่อวานเพิ่นก็บอกว่าว่าบ้านบ้านฮักหลานเลาสิกำเนิด บ้านฮักเต้าหนวด น่าฮักนะหนวดน้อยๆว่านะ หนวดน้อยๆบางๆว่าน่าฮักอ้าวอีน่าฮักอีหลี นั่นแม่นบ่พ่อๆมีวิธีก็ คิดคือกันนั่นล่ะ หัวใจเดียวกันนะบ่คิดคือกันจั่งใด คิดเหมือนกันครับว่า ความน่าฮักความเป็นกันเองของลูกสาว มาจักปี ตั้งแต่มื้อแรก จนต่อฮอดมื้อนี้ สองปีกับอีกจักเดือนบ่บ่แน่ใจ ก็น่าฮักคือเก่า คำเว้าคำจา พบปะผู้คนการไหว้กัน take care เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่หน้าเวที ตอน check sound sound check แล้วก็ ตอนทำการแสดง น่าฮักตลอด ติดตามตลอดไปพู้นล่ะจนเบิดลมหายใจพู้นล่ะจั่งสิ ไปจากเพิ่น ก็บ่รู้เพราะอิหยังอะ คำว่าฮักครับ คำว่าฮักแค่เดียวแค้น เว้าอีกน้ำตาสิไหลอีก อีหลี คำว่าฮักแบบบ่มีเหตุผลครับว่าฮัก ฮักแรง ฮักบ่แม่นฮักแบบว่าฮักเป็นแบบ เป็นลูกเลยครับเป็นลูกแท้แท้เลย ถามว่ามีเงินบัญชีจัก หลายนี่ผมก็สิโอนให้หลายมีเงินเป็นล้านผมก็สิโอนให้เป็นล้านอีหลี แต่ว่าอย่าให้ครอบครัวตัวเองเดือดร้อนครับแต่ว่า ถามว่าให้ ผมก็ให้แทบที่ ห้าร้อยแหน่ สองพันแหน่ พันหนึ่งแหน่ก็แล้วแต่ แล้วแต่บางเดือนเราแล่น งานได้เท่าใดบางทีก็ โอนให้แม่น้อยแหน่ โอนสมมุติว่าโอนแม่น้อย อันนี้บ่ได้ว่า สิมาแบบว่า เจ้าของสายเปย์เดะบ่แม่นเดะคือว่า บ่รู้อยากให้แหม ผมก็มีลูกคือกันครับสองคนแต่ว่า แต่ลูกคนนี้ก็ ก็ตารัก เห็นบ่ยามเพิ่นเว้าอะ พ่อดูแลสุขภาพเด้อสุขภาพแข็งแรงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หล้าบ่มีหยังให้หลายคือว่าบ่มีหยังหลายก็คือว่าฮักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน ให้เงินน้อยให้เงินหลายครับอย่าไปคิดว่า อย่าด้อยค่าว่าแบบว่า เอ้าลูกสาวสิฮักอีหล่าฮักเท่ากันบ่ครับ ถึงเจ้าสิให้เงินเป็นล้านเพิ่นก็ฮักเท่ากันครับ อย่าไปแบบว่า อย่าไปแข่งกันที่ด้วยเรื่องมาลัยเด้อว่าเฮ้ย เฮ้ยเป็นพ่อฮักเว้ย ต้องให้ หมื่นหนึ่ง เฮ้ยพ่อฮักคนนั้นให้สองหมื่น อย่าไปแข่งกับเพิ่นครับคือว่า ชีวิตเรากับไอ้การใช้ชีวิตมันบ่คือกัน คือว่าเพิ่นเพิ่นมีเพิ่นก็ตามกำลังเพิ่นคือว่า เราอย่าสิสมมุติว่าเราบ่มีก็อย่าไป ว่าอู้บ่ได้น้อยหน้าบ่ได้ น้อยหน้าไม่ได้หรอกเงี้ย คือว่าเราก็พ่อฮักเหมือนกันเราต้องให้ บาทสองบาทบาทเดียวอีหล่าก็เอาครับผมเคยให้มาแล้วอีหลี ผมให้บาทเดียวมันโยนถิ้มเดะ ก็พ่อฮักเอิร์ธอะผมเคยให้แล้วคนละบาท ตอนส่งส่งขึ้นรถตู้เอ้าหล่าคือได้บาทเดียว บาทเดียวบาทเดียวก็เอาคือเก่าล่ะเงินคือกัน นี่คือว่าความน่ารักของเพิ่น แต่ว่าก็ลองเล่นๆเพิ่นกับเพิ่นนั่นล่ะก็เตรียมไว้เพิ่นแล้ว ถามว่าก็คือ อย่าไปคิดจั่งซี้เราเป็นหัวใจเดียวกันครับเราก็ต้อง รักสามัคคีกัน หัวใจ ทุกคนน่ะมาเบิ่งอีหล่าคือว่ารัก คำว่ารักคำว่ารัก ทำไมต้องแข่งขันกันด้วยทำไมต้องแบบว่าไม่ต้องแข่งขันครับคือว่าอันนี้ผมเว้าจากใจคือว่า สมมุติว่า แล้วแล้วแต่ การ ภาระหน้าที่แต่ละคนมันบ่คือกัน บางคนต้องส่งเลี้ยงครอบครัวบางคนต้องของผมนี่ต้องส่งครอบครัวส่งนั่นส่งนี่หลายทางก็ผมก็ มีก็โอนไปให้แม่น้อย บ่มีผมก็บ่ได้โอน แต่ยามอีหล่ามากอทมก็ ก็มีให้มั่ง บางเทื่อก็บ่ได้ให้ ก็มีครับอย่าไปหาอีหล่าบ่ต้องบ่ต้องใช้เงินครับ ไปให้กำลังใจเพิ่น ไปจับมือน้อยน้อยไปแปะ ไอ้เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษผมว่าโอ้ไม่เก่งอะ High five High five อะ โอ้ แปะมือซะง่ายดี ส่งเพิ่นขึ้นรถตู้อิหยังน่ะคือว่า ไปหาอีหล่า ผมเคยแบบว่าไปบ่ได้ให้ให้เงินเลยผมสิให้ขากลับขากลับอีสานทีเดียว ผมก็ไปปึ๊บบ่ได้ให้มาลัยอิหยังก็ ก็ไป ไปเบิ่งเพิ่น นั่นล่ะเพิ่นก็ดีใจแล้วเห็นเพิ่นเรามา เห็นบ่ฮะยามเฮามาตอนตอนเพิ่นขึ้นเวทีอ้าวพ่อมาแล้วเออเสียงน้อยๆเพิ่นนะพ่อมากับไผอิหยัง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะเว้าตามภาษาหัวใจเดียวกันนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเราเพิ่นฮักคอกันครับผู้คนอย่าไปคิดว่าบ่มีเงินแล้วไปหาอีหล่าบ่ได้